ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ การค้าภายในจังหวัดอุดรธานี ขายไข่ไก่ธงฟ้าราคาประหยัดให้กับประชาชน ที่หน้าสำนักงานการค้าภายในจังหวัดอุดรธานีได้มีการตั้งโต๊ะนำไข่ไก่ออกมาวางจำหน่ายให้กับประชาชน ตามนโยบายของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนกรณีไข่ไก่มีราคาแพงในช่วงนี้ และมีแนวโน้มว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้มีผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนและผู้บริโภค สำนักงานการค้าภายในจังหวัดอุดรธานี จึงได้ประสานงานกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนสาขาอุดรธานี จัดจำหน่ายไข่ไก่ธงฟ้า ซึ่งเป็นไก่คะในราคาแผงละ เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งแผง สามสิบ หน่วย จากราคาปกติแผงละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ซึ่งจัดจำหน่ายทุกวันอังคารและพฤหัสบดี ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นเวลา สาม สัปดาห์ จำนวน หก ครั้ง ครั้งละ สามร้อย แผง แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน